โยสวัสดีครับน้องๆอยู่กับผมนะฮะจารย์แบงค์หรือเวโพนั่นเองนะครับอ่ะ ก็วันนี้ก็มาสายหน่อยนะเพราะว่าเมื่อคืนง่วงนอนไวนะครับตื่นมาเช้าๆก็เลยมาอัดคลิปนี่แหละนะครับอ่ะ วันนี้เหมือนเดิมนะครับกับ meta วันที่2เนี่ยก็ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่ก็มี deck ที่ ถือว่าแบบวันแรกเราไม่ค่อยเห็นแล้วกันนะก็มีคนไปคุกมาเล่นบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวจะมา พูดอัปเดตให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะยังไงเดี๋ยวฝากร้านสปอนนิดนึงสำหรับ ACK ก็ไปหนูได้นะครับใครเล่นเกมมือถือหรือจะเติม Shadowverse ก็มีนะครับหรือใครยังเล่น Seven Knights อะไรต่างๆเกมมือถืออื่นๆก็สามารถไปเติมมันได้นะครับที่ ACK Link Description เลยนะครับ พอเราฝากสปอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็มาทางด้านของ deck ครับ คือ meta เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับดาบเนี่ยก็ยังคงเป็น deck ที่เก่งนะครับในทางด้านของ tier 1เนี่ย นะครับวันนี้ก็จะเอามาไม่ได้เยอะมากนะครับโดย deck ที่ยังขาดไปเนี่ยก็ยังเป็นอย่าง Dragon กับเขียวและกันเขียวเนี่ย ที่สอง deck ที่ไม่เอามาเนี่ยเพราะว่าเขียวเนี่ยยังไม่รู้ deck ไหนดีนะเพราะว่า เซียนเขียวคุกไปก็ยังไม่ไหวนะครับส่วน Dragon มันก็เป็น deck tier 2อยู่แล้วนะครับ ไหนๆก็พูดถึง Dragon แล้วขอแวบนิดนึงก่อนที่จะไปพูดถึง tier 1แล้วก็อะไรต่างๆ deck ที่เอามาเนี่ย คือ Dragon เนี่ย ด้วยความที่มันเป็น deck ramp นะครับพอเป็น deck ramp เนี่ย มัน คือยังไงมันก็อยู่ tier 2อะนะครับ อันนี้ผมส่วนตัวนะเป็นความส่วนตัวผมมองว่าทุกเกมการ์ดอะ deck ที่เป็น deck ramp อะจะไม่ค่อยเป็น tier 1นะครับเรียกว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับส่วนมาก dev จะจำกัดให้อยู่ tier 2แทบทุกเกมการ์ดเลยเพราะว่า deck ramp มันคือ deck ที่เล่นเอามันแล้วมันแบบ ramp ติดก็โหด ramp ไม่ติดก็ไม่โหดเพราะงั้นเนี่ยมันจะมีความไม่เสถียรมันก็จะขาดคุณสมบัติการเป็น deck tier 1อยู่แล้วในเรื่องของความเสถียรเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่หวังว่ามังกรจะ tier 1อะไรเงี้ยผมมองว่าอาจจะต้องเป็นแบบสักมังกรหนึ่งที่ไม่ใช่ ramp อะตราบใดที่ยังใส่ ramp ยัง ramp เนี่ย ผมมองว่า แทบทุกเกมการ์ดไม่มีใครปล่อยให้ deck ramp เป็น tier 1หรอกคือปล่อยไปแป๊บหนึ่งก็ต้อง nerf เพราะว่าไม่งั้นทุกคนก็ต้องไปเล่น deck ramp หมดเพราะมันโกง mana ได้จะเล่น deck mana ธรรมดาทำไมใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ย deck มันคือต้องมีความเสี่ยงก็คือมันก็จะอยู่ tier 2นะ อันนี้ก็เกริ่นไปเลยเพราะมีคนชอบถามตลอดว่าเมื่อไหร่มังกร tier 1อะไรเงี้ยอันนี้ผม ก็ พูดในมองผมแล้วกันนะครับอ่ะกลับมาที่ meta แล้วกันนะครับ meta ตอนนี้เนี่ย ดาบเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะสำหรับลูดนะครับก็เป็น list เดิมจาริกะแต่วันนี้จะมี list ใหม่ rank 1ดาบนะครับ ก็คือเป็นทางด้านของมิดดาบนั่นเองนะครับนี่ rank 1ดาบตอนนี้เลยครับเล่น list นี้นะครับใครที่กำลังรอเล่นมิดเบื่อลูดอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ชอบเล่นลูดนะคืออย่างก๊อปมาทิ้งไว้เพื่อมาทำคลิปเนี่ยผมก็ไม่เล่นสักเกมเลย นะครับผมเป็นคนชอบเล่นมิดมากกว่าก็ ถือว่า มาตอบโจทย์เลย list นี้นะครับเป็นมิดแล้วก็ เอ็กโกก็ขี้เกียจเล่นนึกออกไหมคือไม่ชอบเอ็กโกแล้วก็ไม่ชอบลูดก็รอมิดอยู่เนี่ยมิด list ดีๆมาและ rank หนึ่งดาบตอนนี้ใครอยากก๊อปไปเล่นก็จัดไปเผื่อมีบางคนที่ เหมือนผมอะคือไม่ชอบเล่นลูดไม่ชอบเล่นเอ็กโกอะไรเงี้ยก็จัดไปครับสำหรับ มิดซอสนะฮะ ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับยังไงก็พวกนี้ยังไงก็ tier 1อยู่แล้วแต่มันก็จะวนๆแล้วแต่ช่วง rank แล้วแต่อะไรนี้เนาะบางทีอาจจะอยู่1 top หน่อยผ่านมา6ชั่วโมงอาจจะอยู่1กลางๆแล้วก็วนๆขึ้นๆลงๆคือ มันก็อยู่ประมาณนี้แหละนึกออกไหมคือมันก็ไม่ได้หลุดไปถึงกับ2หรอกมันก็จะอยู่ประมาณนี้แบบว่าไม่ต้องไปซีเรียสมากว่า1 1ตรงไหนอะไรเงี้ยมันก็เหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็จะมีทางด้านของช่วงเนี้ย วันที่2เนี่ยนะครับเข้าสู่วันที่3เนี่ย ผมเนี่ยเห็นลูกดาบน้อยลงหมายถึงคนแจกนะอันนี้พูดถึงว่าคนแจกนะเพราะว่าถ้าพูดใน ladder เนี่ยคือบางทีอยู่ Sapphire บางทีอยู่ Diamond บางคนไต่ไป GM แล้วเนี่ยน้องๆบางคนอะไรเงี้ยก็มันก็อาจจะเจอไม่เหมือนกัน meta ไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพูดในมุมที่ผมเห็นคนมาแจกแล้วกันเพราะถือว่ามาจากคนที่ผมติดตามมาจากพวก top rank มาจากอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ว่าเขาเล่น deck อะไรกันแล้วกันเนาะนะครับ deck ที่มีการปรับปรุงมาจากเมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของอันนี้ก็มาจากโปรลีคนหนึ่งนะครับเพิ่งแจกนะครับก็จริงๆมันก็เป็น rune ดินแหละ ทุกวัน2วันเนี้ยนะครับส่วน rune Spell Boost เนี่ยเหมือนจะหายไปเลยนะครับคือมันอาจจะเล่นได้หรือไม่ได้เนี่ยยังไม่รู้นะ แต่ว่าไม่เห็นคนเล่นเลยแล้วกันนะจะมีแค่พลจังเล่นที่วันแรกเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย คนที่แจกส่วนมากอย่าเรียกว่าส่วนมากเลยเรียกว่าถ้าไม่นับพละจัง ในมุมมองผมเนี่ยคือผมเห็นแต่คนแจก rune ดินไม่เห็นคนเล่นแจก Spell Boost เลยในหน้า feed ที่ผมตามแล้วกัน นะครับ อันนี้เอามาจากโปรลีคนหนึ่งนะครับก็ เป็น rune ดินแต่ list ผมว่าคล้ายๆกันแทบจะทุก list นะครับอย่าง list เนี่ยจะมีการเทคจั่วเข้ามานะครับที่เหลือเนี่ยตรงนี้จะเป็น core card หมดเลยเนี่ยตามเมาส์ลากมาเลย core card หมดเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ core card หมดเลยเนี่ยคือมีแค่ไล่2ใบนี้เองที่จะต่างกับ list อื่นนะครับแล้วก็ไลโอเนี่ยส่วนมากจะเห็นที่2นะครับน้องลิก็จะเห็นที่2นะครับจะอยู่ประมาณ base ที่4ใบตรงนี้นะครับแทบจะเกือบทุก list เลยแล้วก็อย่างแซนโดฟอนเนี่ยไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็ มี1หรือ2แล้วแต่นะครับที่เหลือเนี่ย core card ตรงนี้ค่อนข้างจะ3ก็หมดเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ย list จะต่างไม่เกิน 3-4 ใบนะครับ ก็ ก๊อปไปได้เลยนะครับสำหรับ deck นี้นะครับเอ๊ะมันขึ้น2หรือมันขึ้น3นะเดี๋ยวผม ขอเข้าไปเพราะว่าผมขาดใบหนึ่งไง ผมอ๋อมัน2ข้างหน้ามันขึ้นโอเค ก็มันขึ้น 40/40 เนาะนะฮะเรา เช็คเฉยๆเผื่อแบบมั่ว ก็ก๊อปไปได้เลยนะสำหรับ rune ดิน ช่วงนี้ก็นิยมเล่นงาน rune ดินก็จะอยู่ ทางด้าน tier 1หมดเลย ที่เอามาตรงนี้ก็จะ tier 1หมดเลยนะครับ โอเค ส่วน deck ไข่เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปบิดแล้วกันเอามาถึง portal ก่อน portal เนี่ย deck ไข่ก็จะเป็น list เดิมนะ คือมันจะคล้ายๆกับ rune ดินนะครับ คือมันจะคอการ์ดมันจะค่อนข้างล็อกแทบจะหลายใบนะครับ แต่ว่า portal อันเนี้ยมันจะต่างกับอันอื่นหน่อยตรงที่ว่าจะใส่ Puppet Theater นะครับ แล้วก็จะมีมังกรเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะทำให้ต้นเกมเนี่ยกันได้ดีขึ้น แล้วก็มีตัวมาให้กิน คือบางทีเนี่ย การที่ผมลองเล่น list ที่ไม่ใส่ Puppet Theater แล้วเนี่ย บางทีมันมีใบเนี้ยเนี่ยไอ้ Devastating เนี่ย แต่มันไม่มีตัวให้กิน นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ผมว่า Puppet Theater เนี่ย ควรบางทีมี 2 ใบเนี้ยไม่มีตัวให้กินนะครับ ยิ่งบางทีต้องยอมไปกินแบบเลิฟสตักแล้วก็ศูนย์กินเองอ่ะต้องยอมไม่ trade 2-1อะไรอย่างนี้ด้วยผมก็รู้สึกว่า ชอบ list นี้นะ ที่แจกไปตั้งแต่เมื่อวานนะแล้วก็จะมีเทคตัวนี้เข้ามานะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเดิมๆไม่มีอะไร มันจะเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆเองนะครับสำหรับไข่แต่วันเนี้ยหน้า feed ผมไม่เห็นไข่เลยนะ ไข่แบบ เหมือนนิ่งไปเลยอ่ะเหมือนคนไปเล่น rune ดิน เหมือนคนไปเล่นดาบ เหมือนคนไปเล่น Abyss กันเยอะอ่ะในหน้า feed นะวันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะแวะไปที่ deck นี้ เรียกว่าเป็น deck เขาเรียกว่า เป็น deck น่าสนใจประจำวันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดู Abyss ก่อนแล้วกันนะ Abyss เนี่ยก็เป็น rank 1เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นโหมดที่เทคทางด้านของเบเรียลเข้ามานะครับ คือโครงสร้างเนี่ยเป็นโหมดเลยนะครับ ก็จะมีเทคเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นใส่ แกนมาจั่ว อันนี้ก็มาจั่วเนาะมาเคลียร์นะครับ แล้วก็อันนี้ใบใหม่ก็มาเพิ่มโหมดเนาะก็คือหลักๆก็คงเล่นเป็นโหมดนั่นแหละนะครับเบเรียลเนี่ยอาจจะไว้เคลียร์นะครับ แต่ถ้า late game มากๆเนี่ยก็อาจจะไปเอาไว้เป็น win con ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่โครงสร้างหลักๆ 90% เนี่ยก็คือ 90% บวกๆก็คือเล่นเป็นโหมดนั่นแหละนะครับ แค่เทคเบเรียล นะครับ แล้วก็ใบใหม่อันนี้เฟเดลนะครับ เอามาไว้ชุบไว้เคลียร์ ปกติตรงนี้ก็จะเล่นเป็นทางด้านเซบี้เนาะ อันนี้ก็จะไว้กินศพแทนตำแหน่งเซบี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าได้ลูกมาเลยนะครับ ได้ลูกมาก็จะมีแบทแน่ๆแล้วแหละนะไล่1นะครับ ส่วนไล่2เนี่ย ก็ไม่มี พอไม่มีเนี่ยมันก็จะชุบแบท2ตัวทั้งนั้นนะครับ ไม่มีไล่2ปกติจะเป็นดิ้งดองอะไรอย่างงี้เนาะเวลาเล่น list ก่อนซีซั่นที่แล้ว นะครับ อันนี้ก็น่าจะเอามาไว้ heal แล้วก็เอามาไว้ลบสู้กับ rune ด้วยนะ อะไรเงี้ยลบตัวน้องลินะครับ ก็ถือว่าดีนะ บางทีลบน้องลิเขาก็แบบ เขาก็จะถ้าเขาอยาก face damage ก็จะน้อย ถ้าเขาจะ trade ให้ตัวเองเป็น 5-5 เขาก็จะไม่ได้ face turn นี้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งแล้วก็ดีนะสำหรับใบนี้นะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะ อันนี้ก็rank 1 Abyss ตอนนี้เลยนะครับ เป็นโหมด Tech b e r i a l นั่นเองนะครับผม โอเคมาที่ deck นี้ครับ deck นี้เนี่ยก็มีน้องออเรนเวลนะครับ เอามาแจกนะครับ เมื่อวานน้องเขาไต่ขึ้นทางด้านของ GM ไปแล้วเขาบอก win rate ประมาณแบบ 80 คือโหดมากนะครับ แต่ว่าในหน้า feed เมื่อวานเนี่ยผมไม่เห็นเลยนะครับ แต่วันนี้ผมเริ่มเห็นบ้างแล้วนะครับ เรื่องของ Puppet เมื่อวานอาจจะฮือไข่ไงไปเล่นไข่กันซะเยอะอะไรเงี้ยแบบนึกออกไหมคือมันมีเคบับมามีอะไรมา มันก็แบบอยากไปเล่นอะอย่าง deck เนี้ยถามว่ามีของใหม่มาไหมมันก็เคบับหนึ่งตัว เผื่อไว้สู้กับ matchup ยื้อ ที่เหลือก็เนี่ยเป็น text card ยิงหน้าใบหนึ่งใช่ไหม Chaos ใบหนึ่งใช่ไหมไอแกนดีจ้านี่คือใส่กันทุก deck อยู่แล้วนะครับไว้จั่วด้วยไว้เคลียร์ด้วยอะไรด้วย แล้วก็จะมีเทคซูบาสะเข้ามา แล้วก็มีเทคโชว์เข้ามาใบหนึ่งเผื่อไว้ face เผื่อไว้ combo กับแมว turn 7นี้ที่น้องเขาบอกมานะครับ ตัวก็จะเป็นเทคก็ส่วนมากโครงสร้างก็จะเป็น Puppet นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น deck แบบว่า น่าสนใจประจำวัน เพราะวันนี้เมื่อกี้เช็ค feed ก่อนมาทำคลิปเนี่ยก็เริ่มเห็นบ้างแล้ว แต่ก็ ยังไม่ได้เยอะมากก็เลยเอา list ของน้อง Orange Well ที่เขามาแจกใน stream ขึ้น GM ก็เอามาแจกให้มาแจกต่อนี้นะครับ หลักๆก็เป็น Puppet เผื่อใครแบบไม่อยากเล่นไข่อะไรเงี้ยก็เล่น Puppet ได้ก็ไปลองดูกันนะครับ ไม่มีอะไรมากที่คือ text ที่ใส่มาเนี่ยส่วนมากจะเป็น text damage ทั้งนั้นใบนี้ก็ damage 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 คือมีแบบเสริม damage ทั้งนั้นเลยนะครับ จะมีแค่ใบนี้ที่จะมาเคลียร์ต้นเกม tempo ต้นเกมหรือว่า เผื่อเอามาคือ SA เนี่ยมัน SA มันมีแค่ใบนี้ใบเดียวมีแค่ Chaos อะคือหน้าที่มันไม่ได้ มาแบบมาลดอะไรขนาดนั้นอะมันหน้าที่มันคือมาเคลียร์มากกว่านะครับ หลักๆเคลียร์ tempo เนาะ อ่ะ decklist วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีที่ไม่ได้เอามาก็จะเป็น Dragon กับเขียวเนาะคือค่อนข้างคือ Dragon เนี่ยมันที่ผมเห็นมันผ่านเนี่ยมันจะเป็น face Storm Dragon เหมือนเดิมเลย ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็เลยเดี๋ยวว่ากันนะครับ ส่วนเขียวเนี่ย ยังไม่จับจุดไม่ได้ว่าจะไป deck ไหนนะครับ วันนี้ผมไปลอง EVO มาเห็นได้ยาเล่นก็ไม่ไหว แบบคือเหมือน deck ใหม่ๆยังเล่นไม่ได้เลย ถ้าไม่กลับไปด้วงนะ หรือ tempo นะครับ ถ้าไม่กลับไป deck เก่าเนี่ย deck ใหม่นี่ถือว่ายังไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ ส่วนฮาเว่นเนี่ยพอดี <laughs> ไม่ได้ติดมาเพราะว่าฮาเว่นเนี่ยก็เท่าที่ดูผ่านๆเนี่ย ค่อนข้างเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าจะดูซากะกิบาระเนี่ยก็เขาก็จะเล่นเป็นวอร์ดเฮเว่น pure ๆไม่ได้ผสมนะครับ แต่ list เมื่อวานที่ผมแจกไปเนี่ย ก็จะเป็น list ผสมกับทางด้านเคส เท่าที่เจอส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างเป็นผสมนะครับอ่ะก็แล้วแต่บางทีก็ผสมบ้างบางทีก็เป็น Ward Heaven บ้างก็ คือผมแค่จะสื่อว่า ไม่มี Heaven อื่นอ่ะ คือณตอนนี้นะที่เห็นใน feed นะไม่มี Heaven อื่นมีแค่แบบไม่ผสมก็เป็น Ward Heaven pure ๆอ่ะมันก็คือ deck เดิมตั้งแต่ meta ที่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับถือว่าวันนี้ก็มีมิดดาบอ่ะมีมิดดาบเข้ามาแล้วก็มีโหมดที่ tech เป็นเบเรียลเข้ามาเนาะส่วนทางด้านมิดอบิทเนี่ย มิดอบิทเนี่ยเห็นผ่านๆบ้างแต่ว่ามันปนๆกับโหมดอ่ะแล้วก็เลยเอาของ rank หนึ่งมาแล้วกันอย่างน้อยก็ rank หนึ่งอะวะนึกออกไหมก็ rank หนึ่งมา2 deck เลยนะครับมาแจกก็ ถือว่าเป็น performance ดีสุดในวันที่ผ่านมาแล้วกันเพราะว่าเขาอยู่ rank หนึ่งอะเนาะ นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ มีอะไรปรับเปลี่ยนขึ้นลงอะไรก็เดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะครับโอเคหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ meta ในวันที่2จากผมนะครับก็กินข้าวให้อร่อยนะครับทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากสปอน ACK เหมือนเดิมด้วยนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผม จะแบงค์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย